สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรผู้เปี่ยมด้วยหัวใจนักสู้ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคาถามงคลชีวิต พื้นที่แห่งสติและปัญญาที่จะช่วยนำทางจิตวิญญาณของท่าน ให้ก้าวผ่านทุกมรสุมไปด้วยความสงบเย็น วันนี้เราจะมาเปิดคำทำนาย เจาะลึกดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่มีหัวใจดังพญาราชสีห์กับช่วงเวลาวิกฤตที่แฝงไปด้วยโอกาสทอง ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีก 45 วันนับจากนี้ ท่านผู้ฟังชาวราศีสิงห์ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมเชื่อเหลือเกินว่า หลายท่านต้องแบกรับความเหนื่อยยากไว้เพียงลำพัง ท่านคือเสาหลักของครอบครัว คือที่พึ่งของลูกน้องบริวาร ธรรมชาติของสิงห์คือความสง่างามและความเป็นผู้นำ แม้ข้างในจะร้องไห้ แต่ใบหน้าต้องเปื้อนยิ้มเสมอ ท่านไม่กล้าอ่อนแอให้ใครเห็น เพราะกลัวว่าคนที่อยู่ข้างหลังจะหวั่นไหว แต่ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานนั้นกำลังส่งเสียงเรียกร้องให้ท่าน หันกลับมาดูแลจิตวิญญาณของตนเอง และบัดนี้จักรวาลกำลังจะตอบแทนความอดทนของท่าน ในอีก 45 วันข้างหน้านี้ จะเกิดปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญยิ่ง นั่นคือการโคจรมาสัมพันธ์กันของดาวใหญ่ทั้ง 4 ดวง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อราศีของท่าน เปรียบเสมือนกุญแจ 4 ดอก ที่จะไขประตูบานใหญ่ที่ปิดตายมานาน ให้เปิดออกสู่ทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ ดาวสี่ดวงนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อมอบโชคลาภอย่างเดียว แต่มาพร้อมกับบททดสอบที่เข้มข้น เพื่อคัดกรองว่าท่านคือสิงโตตัวจริง ที่พร้อมจะเป็นเจ้าป่าหรือไม่ มันคือช่วงเวลาแห่งการผลัดใบ เปลี่ยนจากสิงห์ที่บาดเจ็บให้กลายเป็นพญาราชสีห์ทองคำผู้ยิ่งใหญ่ และสิ่งแรกที่ท่านต้องทำความเข้าใจ ก่อนที่พายุแห่งการเปลี่ยนแปลงจะพัดมาถึง คือการรู้จักพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านเอง พลังที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ด้วยดวงดาวดวงแรก เมื่อเราก้าวเข้าสู่กระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ดาวดวงแรกที่ส่งผลอิทธิพลสูงสุดต่อท่าน หนีไม่พ้นดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์เอง ในช่วง 45 วันนี้ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สว่างไสวที่สุด ส่งผลให้ตัวตนของท่านที่เคยถูกบดบังด้วยปัญหา หรือถูกลดทอนคุณค่าจากคำพูดของคนอื่น จะกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง ในทางจิตวิทยาและทางธรรม นี่คือช่วงเวลาของการกอบกู้ความมั่นใจ ท่านจะเริ่มรู้สึกร้อนรุ่มวิชา อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ความเฉื่อยชาที่เคยมีจะมลายหายไป ไฟธาตุในร่างกายจะทำงานอย่างหนักหน่วง สิ่งนี้คือสัญญาณที่ดีครับ แต่อยากให้ท่านระวังไว้นิดหนึ่งว่า เมื่อแสงอาทิตย์สว่างจ้า เงาก็ย่องเข้มข้นตามไปด้วย ความสว่างไสวของท่านอาจไปแย้งตาใครบางคนเข้า ความโดดเด่นของท่านอาจนำมาซึ่งความอิจฉาริษยา แต่ขอให้ท่านวางใจให้เป็นกลาง มองทุกอย่างด้วยความเมตตา เหมือนดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยเลือกส่องแสง พลังของดาวอาทิตย์ในช่วงนี้ ต้องการให้ท่านเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เลิกวิ่งตามความคาดหวังของสังคม เลิกไขขวาหาการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นค่า แล้วหันกลับมาปรบมือให้ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงภายในใจนี้จะเป็นรากฐานสำคัญ เพราะเมื่อท่านเคารพตัวเอง จักรวาลก็จะส่งคนและเหตุการณ์ที่เคารพท่านเข้ามา และนี่คือจุดเชื่อมต่อสำคัญที่จะนำไปสู่การทำงานของดาวดวงที่ 2 และ 3 ที่จะเข้ามาทดสอบปัญญาและการกระทำของท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อเนื่องจากการที่จิตวิญญาณของท่านเริ่มตื่นรู้ ดาวอีกสองดวงที่จะเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในช่วง 45 วันนี้ คือดาวอังคาร เทพเจ้าแห่งสงคราม และดาวพุธ เทพเจ้าแห่งการเจรจา ทั้งสองดวงนี้จะโคจรมาส่งผลในเรือนการงานและการติดต่อสื่อสาร สำหรับชาวสิงห์นี่คือสนามประลองที่ท่านต้องลงแข่ง ท่านจะมีภารกิจที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วน งานจะงอกเงยขึ้นรอบทิศ มีปัญหาเฉพาะหน้าให้ต้องแก้ไขรายวัน ความใจร้อนวู่วามอันเป็นนิสัยดั้งเดิมของชาวสิงห์จะถูกกระตุ้นด้วยพลังของดาวอังคาร หากท่านขาดสติ ท่านอาจเผลอใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา หรือใช้คำพูดที่รุนแรงจนตัดมิตรภาพดีๆ ทิ้งไป ซึ่งนั่นคือกับดักหลุมพรางที่ดวงดาววางไว้ เคล็ดลับที่จะชนะเกมนี้คือ การใช้พลังของดาวพุธควบคู่กันไป นั่นคือปัญญาและการเจรจา แทนที่จะใช้เสียงคำรามข่มขวัญศัตรู ให้เปลี่ยนมาใช้ความนิ่งสงบและความเฉลียวฉลาดในการต่อรอง ช่วงนี้ วาจาของท่านจะมีน้ำหนักมาก หากพูดดีจะเป็นเงินเป็นทอง แต่หากพูดด้วยโทสะจะกลายเป็นไฟเผาตัวเอง ขอให้ท่านจำไว้ว่า ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องคำรามพร่ำเพรื่อ ความนิ่งคืออาวุธที่ทรงพลานุภาพที่สุดในช่วงนี้ หากท่านสามารถควบคุมอารมณ์ และบริหารจัดการงานที่ถาโถมเข้ามาได้ด้วยสติ ท่านจะผ่านด่านทดสอบที่หินที่สุดนี้ไปได้ และรางวัลที่รอท่านอยู่ที่ปลายทาง คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ท่านจะจินตนาการ เมื่อท่านผ่านพ้นพายุอารมณ์และการงานอันหนักหน่วงมาได้แล้ว ก็ถึงเวลาของดาวดวงที่ 4 นั่นคือดาราแห่งโชคลาภและความยุติธรรม นั่นคือดาวพฤหัสบดี ในช่วงท้ายของกรอบเวลา 45 วันนี้ พลังของดาวพฤหัสจะเริ่มฉายแสงชัดเจนขึ้น เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนที่งดงาม ดาวพฤหัสบดีจะนำมาซึ่งผู้ใหญ่ใจดี หรือกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ สิ่งที่ท่านได้ทุ่มเททำลงไป ทั้งหยาดเหงื่อแรงกาย และความดีที่ปิดทองหลังพระมาตลอด จะเริ่มส่งผลในระยะนี้ โอกาสทางการเงินก้อนใหญ่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการขยับขยายธุรกิจจะปรากฏช่องทางที่ชัดเจน แต่สิ่งที่ดาวพฤหัสต้องการบอกท่านคือ ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องมาจากรากฐานของศีลธรรม หากในช่วงที่ผ่านมาท่านซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงใคร ผลตอบแทนจะทวีคูณเป็น2 เท่า แต่หากใครที่ทำอะไรซ่อนเร้นไว้ แสงของดาวพฤหัสก็จะเปิดเผยความจริงนั้นเช่นกัน สำหรับชาวสิงห์นี่คือช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว หากท่านเป็นนักลงทุน พอร์ตการลงทุนจะเติบโต หากท่านเป็นคนทำงาน ผลงานจะเข้าตาผู้บริหาร มันคือจังหวะที่ท่านจะได้นั่งลงบนบัลลังก์อย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่ด้วยการแย่งชิง แต่ด้วยบารมีที่ท่านสร้างมาเอง และเพื่อรักษาความโชคดีนี้ให้อยู่กับท่านตลอดไป เราต้องมารู้วิธีการวางจิต และการปฏิบัติบูชาในช่วงเวลานี้กันครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการพยากรณ์ 45 วันเปลี่ยนชีวิตแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ ดาวดวงทั้ง 4 ที่กล่าวมาคือ อาทิตย์ อังคาร พุธ และพฤหัส เปรียบเสมือนลมที่พัดใบเรือ แต่คนถือหางเสือคือตัวท่านเอง คำทำนายจะเป็นจริงในทางที่ดีได้ ก็ต่อเมื่อท่านลงมือทำ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ชาวราศีสิงห์ปฏิบัติในช่วง 45 วันนี้ คือการบูชาแสงสว่าง ในทุกเช้าที่ตื่นนอน ให้ท่านออกไปรับแสงแดดอ่อนๆ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอบคุณพระอาทิตย์ ขอบคุณลมหายใจ และขอบคุณตัวเอง การเชื่อมต่อกับธาตุไฟบริสุทธิ์จะช่วยชำระล้างพลังงานลบ และเติมเชื้อเพลิงแห่งความหังให้ลุกโชน นอกจากนี้ขอให้มันทำบุญที่เกี่ยวกับดวงตาและแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือบริจาคแว่นตาแก่ผู้ยากไร้ อานิสงส์นี้จะช่วยให้ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้พ้นจากความมืดมน และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมความกตัญญู เพราะชาวสิงห์เจริญได้ด้วยแรงกตัญญู ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณให้ดีที่สุด เพราะท่านเหล่านั้นคือพระอรหันต์ในบ้านที่เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐของท่าน ในอีก 45 วันข้างหน้า ขอให้ท่านก้าวเดินด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้บอกกับตัวเองว่า ฉันคือผู้ลิขิตชีวิตตนเอง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ประสบแต่ความชัยชนะ มีสติเป็นเกราะกำบัง มีปัญญาเป็นอาวุธ และมีความสุขเป็นรางวัลแห่งชีวิต หากเรื่องราวในวันนี้เป็นกำลังใจให้ท่านได้ ขอกรุณากดติดตาม และส่งต่อพลังงานดีๆ นี้ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม และมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ดังพญาราชสีห์ สวัสดีครับ